เสียบคนใหม่พี่น้องเอ้ย ตำสู่เอ่อเอื้อยกินมื้อนี่
คนเก่าบ่อยู่ดิ
คนเก่าบ่อยู่ <laughs> ลงมือทำเอง
ยากอีกแล้ว
ยากกูอีกแล้วใช่เนาะ มาตำถั่วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวลาวเพิ่นลงมือเองเลย อืมอย่าให้เขาเว้านั่นเด้ <laughs> เสียเสียชื่อเสียเสียงเบิดเด้
เล็กเฮ็ดเนาะ
ตำถั่วพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเชอเพิ่นชื่อมาแต่ตลาดเพิ่นไปส่งน้องต้า น้องลินมาแต่โรงเรียนเนาะก็เลยซื้อ ถั่วมา ใช้ปลาแดกนั่นเลยค่ะ
เนี่ยทุ่ง
ถุงบ่ มาเทือนไปเติบบ่
นักมูเตอร์มากินแล้วน่าจะ
ใจเย็นได้พวกมันแตกได้ เรามาเทือนนะผมบ่
อืม
อืม แต่แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่า มีมะกอก
ถั่วกรอบวะ
ถั่วใส่มะกอกกอกแล้วก็งามงามพุ่นน่ะ สีอัน ยังบ่ทันได้อันนั่นปานใด พอดีแน่ๆ พอดีเนื้อ
ปรุงมัน
อ่ะเอาเฮ็ดแซ่บๆเด้อ คือติดใจเด้อเด้อ เห็นบ่ปรุงน้ำตรงน้ำตาล โชว์ฝีมือในการตำมื้อนี่ ผงนัวใส่ลายแซ่บลายเพิ่นว่า ใส่น้อยแซ่บน้อย อ่ะไปเด้อยันไข่ยันเฮาเวลาเฮาไข่มันสิเหี่ย แม่น้องจุกบ่อยู่เดี๋ยวเก่าให้เราตำให้กิน บ่ได้กินแกงหน่อไม้ จากมือใดว่าปะเตอร์ว่ามื้ออื่นโอ้เมื่อวานนี่ว่ามื้อนี้สิมายังบ่มาอยู่จุกกระดุยพี่น้องเอ้ยสามมื้อนี่แหละ สามคืนมาแรงแหละ มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นสิมามื้ออื่น อืมหอมแต่หำ ปลาแดกแล้วนี่ มัดไปไหม
เนี่ยเรือหมูพอ
ว้า ลายเลย อ่ะ เครื่อง หอมด้วยเนาะปลาแดกกะหอมหอม ตำยังกระแซบอยู่ถ้าปลาแดกหอม เอ้ายังต่ำอยู่เนาะสมอยได้ <laughs> เอามากินเบิดป้ายแล้วนะติ เตอแล้วยังถ่ายอยู่เนี่ย มะกอกแล้วก็งามครับ ตำหุ่งได้มะกอกเนาะ แซ่บๆเลย ยำไปเฮือนดีเฮือนบุญอ้าวเต้อ เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนะ เพิ่นมะกอกมา ใส่ลาย เบิ่งอาจารย์ให้
เดี๋ยวเขาเนาะ
เออเดี๋ยวก็พอแล้วใส่หลายอย่างช่างสุก สมหลายอย่างเลย ขึ้นมาเลยชันขึ้นมาเลย
อืมที่มือ
นะตัวเองเฮ็ดกับตัวเองนะซีมเนาะ
เราบ่ได้ชิมได้แล้วครับ
ฮะ
เราเฮ็ดเราบ่อยากชิม
เอ้าตัวเองเฮ็ดกับคันว่าบ่พอก็ยังว่าตัวเองว่า
เรามันบ่อยากนะมันบ่อยากเฮ็ด
อันนี้บ่ได้อยากบ่เลยนะ
มันอะไร <laughs>
เออเอ้ยเพิ่นใส่ให้มาตำบักทั่วสู่กินพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากได้ก็บ่อยากฮอดชิม
อ่านัวติ
จักจางจักเข้มบาด คานฮอดชิมเพิ่นว่า ตำให้กินให้หมู่กินมันสิแซ่บบ่บาดนี้ ตำที่ตัวเองบ่อยากนี่ ที่ใด
ชิมมึงเลย
เนาะยังบ่พออยู่บ่
โอ้โหเปรี้ยวเนาะ มีบ่
หืมกลมแห้งอ่ะ
ใช่ยังไง
ใส่ได้ตัวว่าอยากพอก็พอ
นัวบ่
พอละ แซ่บล่ะ
เครื่องปรุงเลยบ่
หืม
อืมแต่
เป็นที่ได้สับปะ
จะก็อยู่มันบ่วันไหนรสเขากินน้ำมันแบบนี้เนาะ
เอ้า
เปรี้ยวนิดนึงเขาว่า
ฮะ ก็ตามใจตัวเองให้แล้ว
นะเอาว่าพอเลย
อ่าตัดไหนกินเบิดบ่บัดเนาะ ลุงจอยถ่า อยู่ ลุงดำมากินข้าวพี่
เอาเฮ้ย
ไอ
เฮ้ยครับน้องคุณว่า
ไปไปทิบข้าวอยู่เนาะ ไปบาดให้เป็นซิมเบิ่ง รสชาติ
ใช่ซิมเบิ่ง
มาทางหลังบ้านพี่ แซ่บแซ่บเป็นไอ้เหี้ยแล้วแหละ <laughs>
เอาเขาบอกตามมึง
มาแล้วจ้าเห็นไหม
มาจ้า
มาแล้วจ้าเพิ่นว่าให้ชิมกับบ่ชิม
มา
ใช้เอ่ยได้ห่ำ
รุ่นบ่ซิมได้ป่ะ
บ่เพิ่นชิมแล้วเพิ่นหากว่าบ่อยากชิมนะ
ลุงจอยถามได้ไหนเจ้า
เอาป้าป้าอันไก่บื้อเช้านี่เบิดเลย
เนาะ ฮะ
ไก่บื้อเช้านี่เห็นไหม
นั่งเป็นป่ะ
โอ้มีสมผักสมหญ้ามาอีก
มาเลยโอ้กินมากันนะ
โอ้มามาพี่น้องมาหลายอย่างแท้เนาะ
มาพี่น้องกินข้าวกินข้าว
คุณจอยไปคุดจิโร่บ่ กินข้าวกินข้าวพี่น้องเลยเนาะกินข้าวร่วมกัน
ไป สบาย
เออสบายดี ไปเอาให้เอื้อยได้ค่ะ
เอามีดมาให้แม่นะ น้ำดูว่านั่นมันบ่แซ่บ
เดี๋ยวซะ เราบอกกินนะเฮ้ย
เอาอยู่กับอยากซีมไหม
ใช่ไหมเราบ่
จบ
กินที่ไหน
อะไร
ชมบ่เพิ่นว่าว่ายังอยากใช้ชมอยู่เด้
ถ้าเพิ่นมีก็ได้นะ
มาเด้อ
มามามา
ส่งทางจางทาง สมห้วย
บอกกินบ่ทำนะ
ให้นางเอ้ย
ออกเนาะ
เอิ้นมาหน่อยนะลูกนะ
กินข้าวต้องกินยาไหม
บ่ตึง
สมบ่คือบ่ผสมอะไรวะ
นี่เดี๋ยวต้องไปกินนะครับ
เด้อ
เดี๋ยวเบิ่งให้อยากกินเลย
นางเอ้ย
สมจ้วยแล้วบ่
นาง
สมช่วยเลย
นาง
นุ่นแทนตามป่ะ
นางเอ้ย
ใช่แล้ว
มามา
มากินข้าวลูกกินข้าวกินยา
นี่จืดยังบานนี่
แซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวเอายานี่กินนี่ชื่อว่า
บ่กินบ่
บวม
เป็นเขียวบว
เห็นมีด
ปลาขาวปลาน้ำได้ติ
บ่ไอ้จั่วพันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้กับป้าแล้ว
น้ำกินเลย
มือใส่
เขาท่านเกี่ยว
ไอ้จั่วช่วยมันน้ำกินนี่นะ
ดาวบอกกินซะ
เรือซอยหมกเอาใจเลย
เขาจนได้เกี่ยวเข่าแล้วกินเขา
โต๊ะหม้อเด้
เอ้า
โต๊ะหม้อ
เอามามามาจ้ะเขาไม่พูน
พอจะกิน
ตั้งแท้
ไปหนึ่งแล้ว
ได้เรื่องเลยเกี่ยวมากินก่อนเพื่อนนี่
มามามาเด้
เออขึ้นบ่อย
เรื่องไงนะ
อน้องเด้อสบายดีมากินข้าวพี่น้องเลยเนาะ ทางอันชายโทนเพิ่นตำสุกินเป็นได้
จม
ชมคนยังอยากใส่ชมอีกเลย
เอ้ย
เพราะว่าพอแล้วอ่ะ ทีมมึง
จอยก็จะได้วะ
อืม
คนนี้
มาไหมนะ กินยากินยาอีกได้ค่ะ
เจ็บใจ
เจ็บแขว พอมันไปชื่อยามาให้เมื่อเช้า
มาไหม
ยังไง
ว่าอูดยังกับเช้าใช่
รอ
หมูก็มี
เอาให้ยัง
มาแล้วบ่อุ่นนะ
เจ็บห่าง
อูดเหรอ อ่าจำว่าอยู่
พูดยาแล้ว แล้วก็ยังเจ็บมันมันบวมมันหยังสิได้บ้ามันอันเจ็บมันน่ะ
ที่ออกมาได้ไกล
ก็
เลยไกล
ใช้เอา
เอามากินดิ
บริมีช่วยใช่ป่ะ
เอา ป้าปั้นเข่าให้เขาเลย
เขากินยังค่ะ
ต้มปลาไป
อืม
ต้มปลาให้มันกินไปเศร้า
อ้าว
กินน้ำกัน
แซ่บอยากลอก
ขอบใจ
ดอกว่าใช่
แซ่บอยากลอกจ้ะ
เห็นว่าเขียวเห็นไฟเห็นมันเลย
กินได้ไปอ่ะ
มุกปลาซิวปลาเตอร์มุกว่านนี่แหละ
อู้จ้ะ
อู้
อู้จ้ะ ป้านี่ใช้แต่ชื่อเนาะ
สมพักไม่ใช่ค่ะ
ต้องเงื่อนนะ มาเท่านี้แหละก็เดี๋ยว มันเสียเล็กมันฉลาม
มันเพชรบ่ บ่แสบแขวบ่
เยอะเยอะ
บ่เพชรแขว
บ่ว่าเขาไปยัง
เก็บเขียวบ้านเหนือเนี่ย
เราไปเกี่ยวนี่แหละปะเนี่ยเอาเกี่ยวนะ
มา เฮ้ยเพชรนี่เป็นยังเพชรเลย
เปลี่ยนเขี้ยวเปลี่ยนขางเขี้ยว
อืมเพชรว่าอย่างมันนี่
สบายเนาะถ้าอยากจะพันมาถึงจักเดียว
เจ็บเบิ้งนั่นเบิ้งนี่เลย
เหงือกบดี
อืม
เนี่ย
เจ็บเล็บนั่นเล็บนี่อยู่
บวมเท่าไหร่
อมเกลือ เอามาอมเกลือ
ตื่นเช้าแล้วอมเกลือพ่อจะ
อืม
ก่อนแปรงฟันแปรงหยังเกลือก่อน
เจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ งานมาเช้า
ต้มข้าวต้มไป กินข้าวต้มมาไป เริ่มกินแค่ข้าวเม็ดนะ เออซื้อผักแตงสายมาไม่ได้เอามาหมัดได้หน่อยนึงได้จังมาเอาเด้อ
มันเคยยังอยู่นะ
เอาใส่ข้าวต้มเด้อ
ต้มข้าวเปียกข้าวนะกินนะ
เขาก็ไม่ทำไง
อืม
ต้มโจ๊กกินไปเอาโจ๊กก่อน
ไม่โจ๊กกูมีโจ๊กโจ๊กไปเลย
ซื้อโจ๊ก ซื้อเอา
ถ้าไปซื้อได้สัก
ชื่อเนาะ
ไปเข้าไป ซื้อ
อืมบอล
เจ็บแขว เรากินข้าวเลยกินยาแบบยังบ่นั่นอยู่ ถ้าเจ็บบ่กินว่ะ
อืม
อืมปั่นตั้งแต่น้ำมันเลย
โอ้ ไปไกลไหมใช่ไหม
ไก่ตายลุง
นะ
ไม่ยัง
เรากำลังเงาด้วยเด้อ
ไก่ขาว
งั้นน่ะ นมเปรี้ยว นมอีสด
ไม่ไปบ่
โอเคย่างไปย่าง นมเปรี้ยว
ฟังไม่จบ
ว่าไปอุดไปอุดอยู่ห่างยังไม่ได้ไป
พูดใช่มันไม่ได้เป็นยังบ่มันเจ็บ
ว่าบ่มันเจ็บอยู่แล้วตะกี้นะ นี่เพิ่นมาทอนได้ เพิ่นว่าให้อุดเอาได้ แถวพวกชง เอาชุดไปได้ มันมันนั่นอยู่มันแมงอยู่นั่นน่ะ
ถอนด้วยอะไรก็ยากแล้ว ไม่ได้คนเขียวแม่ง
มันแม้แต่ว่าไปจะไปอุดเอานะ
น้ำน้องเชิญเนาะ
ไปอุดเอายังสองเล่มอันนั้นน่ะ
ยามเจ็บอยู่ แปลงแขวไปได้มันหายเจ้านี่บอกกันหายแล้วแหละมันหายเจ็บแขวนะ
เจ็บแขว
แปลงมันเจ็บ มันถึงไง เอามันออกเลย
นี่ก็เรียกว่า เป็นว่าเงือกเห็นเงือกเพิ่น บวมแต่ว่าเจ็บแขวเล่มนี่เจ็บบอลหันบอลหนีเลย แขวเพิ่นใหญ่หันหน้านี้อยู่
รูปไปอุดเหรอ
เอาเพิ่นไปได้อาทิตย์หนึ่งก่อน ได้อาทิตย์หนึ่งจะมาอุดเพิ่น แต่จะหลังจากที่เฮาถอนแล้วนะ
ได้บ่ที่ไหน
ยังได้เนาะ ก็ไปเมื่อวันอย่างวันพฤหัสบ่ เรากระดาษชุบ
อืม คนเที่ยวนั่งทำไม
อ่าๆเนาะกิน
ยังบอกเวลาถาม
โจ๊กกินไปก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้องเลย
คนเที่ยวนะ
จริงเดียวอ๋อ
ตัดภาพมาทางนี้ เอาเงินเลขมาส่ง <laughs> มาคือมาแต่มื้อนี้บ่ถาดเพิ่นคือมาแต่ไว้แท้
มาบ่นี่แล้วเอาไปแต่เช้า
ไปเอาหวย
บ่ไปบะไปเบิดนี่แล้ว
ไปปะบ่ให้เฮาถือเลข
บ่แล้วหักไปบะให้ลูกถือเลขแล้วเนาะทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละ
เออ สิบ้าให้คนนี่มาถึกไปเช่งอันน่ะ
ไปเอาให้เขาส่งมาให้นี่บ่
เกี่ยวยัง อ่าเธอเอามา
อันนี้บ่เพิ่นส่งมาน่ะ
ชู
มาก็เลขปูนะ
เบิ่งอีกอันนี้
มาเลขกระปู สองเก้าเจ็ดเก้า
มาใหม่บ่นี่บ่
เออ
มาจากธาตุโพน
มาแต่อาจารย์เพิ่นแล้ว
เลขกระปูน่ะเก้าเจ็ดเก้าลักลักหา
กระปู โอ้ยบ่ชื่อกระปูก็ได้กินอยู่แล้วมันกินกระปูเลย
อ๋อลักหาเร็วแท้
บ่มักหลักรักมันกันเนาะ
ไอ้ข้ามาได้เหล็ก
ไม่ได้เอาเครื่องมาขายบ่บ่นี่
เด้น่ะเขาซื้อบ่ได้เอามาเลยซื้อบ่
อันนี้อันนี้บ่
หมอถามเบิ่งคือแต่เก่าคือว่าเอานั่นมาสิดะ
อันนี้บ่
เออ
สาม
เก่าคือเอาเครื่องมา
หนึ่ง
เออบ่ได้เอามามาสวยเลยก็เลยบ่ได้เอามา
กู
อันนี้ของห้าวเดี๋ยวจดไว้ก็คืน
อันนี้บ่
นอนนอนอยู่
ห้าสี่เจ็ด
มานมานอยู่บ่แต่เก่านะ
จดจดได้แล้วรถไปนอนหมุนแม่หัวรถว่าวอะไรว่ามีคนนั่นเอาแปดแปดให้ฮะว่ามันบ่แม่นแปดแปดนะว่ะ ผัวรถเลยท่วงผัวท่วงใช้ว่าวหยังว่ะรถ บ่ได้เว้ากับเขาต่อเลย
ลงช้ำ
หูเมื่อ
แล้วช้ำ <laughs> บ่ได้ช้ำ
ไม่แปะว่าเวียนอยู่
ผู้ผู้เอาให้น่ะกำลังว่าว่าผู้เอาให้น่ะว่าว่าแปดแปดเพิ่นน่ะทางนี้ตอบว่ามันบ่แม่นว่าแปดแปดรถผัวเว้าหยังนะว่ะคันไข่บ่เพิ่นน่ะ
อ่า อ่า แค่มือเลขออกนะมีแต่กันไข่ดิ
รถ อืมฮึตัว บ่ได้เว้าหยังตัวแบบว่าอยากรับไปเลยได้ก็นอนต่อนอนต่อบ่พันหยังบัดนี้
เนี่ย
สัตว์เนาะ
เออจดจดอันนี้แล้วไว้เมื่อคืนจดแต่อันนี้
แล้วกันได้บาด
กับอันนี้ไว้รถ
มันสั่งคือหลายตัวแท้
ห้าเลขห้าตัวบ่
ไปนอน ไปหาโต๊ะ ไปนอนรถเบ้าผัดบัวไปทั่ว
เอาสี่ร้อยล้านแล้วบ่
สาม
อันหกตัวแล้วบ่
อืมหกตัว
ห้าศูนย์ห้า
หาสี่
ห้าสี่ห้า
หาสี่ห้าศูนย์เจ็ด
มา แน่อันจุกรุยก็ยังบ่ทันมาเราผู้ละถึกเลขอันงวดก่อนนั่นกะ
อืม ว่าสิเอาเล่าแล้วบ่ว่า
เลขหยังนกกังแกบ่นกกังแกบ่ออกมาไหน
โอเค
นกกังแกติผู้ละถึกเลขเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นเนาะ
เลขงาน
อืม ไผก็ว่าเราคือเฮงแท้ละเอาได้ได้เฮงเลยว่ะ
หกหก
ถือแต่สามโตนำมาส่งเธอ
สามหกสองหกหกบวก
อ่า
ถือแล้ว
สามหกบวก
ถึกเลขสามตัวแม่จุกรุย
เลขยังสามเจ้า
สองหกหกหก
กับว่าจ่ายนี่ก็ถ้าเขาจ่ายว่าจักไปลืมไปเลย
สี่กับ อันบินมื้อนั้นบ่
ก็บ่เห็นบ่มื้อน่ะมะ
บ่เห็นนะ
หกตัว
ป้าแบบมันอยู่เท้ากลางที่เด้
เออเอาหวังรวยอันสี่ร้อยล้านแล้วบ่นี่
เดือนสอง
ได้
หก
เลขหกตัว
แบบเราจีกใบนี่
เลข
เอาเรื่อยๆได้เนี่ยใกล้เคียงกันได้บ่มีสิถึกจักเทื่อ อ่ะถึกๆนึกว่าจักบาทแม่นๆนะกว่า
สองสองเดือนเก้า ลาวเนาะ
วันจันทร์แล้วก็วันยังมันออกนะวันพุธ
จันทร์วันพุธวันศุกร์
นี่นะนะ
สามสามห้า
วันศุกร์
อืมสนางก็ถือเลี้ยงเลย
สามสามห้า
เนาะมื้อนี้เราบ่
ถือวัน
แปด
มามื้อนี้
จันทร์แล้วเราก็ถือวันพุธ
ห้าหนึ่ง
จะได้เราคือบริบาเธอว่าเอาเนาะ
สามสามห้า
โทรถามเราดูค่ะ
บ่
เราเอาอย่างอยู่บ่
เลขหกตัวเลย
เมื่อได้เรามาคำคุณบ่
เอานะ
อืม
มื้ออื่น
ฮะโทรถามเราดูค่ะ
นี่หกตัวบ่นี่
อืม
จักยันว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อบ่จักมื้อนี้
แปดห้าหนึ่ง
เลขหกตัวคือจดอยู่นี้
แปด แปดห้าหนึ่งเนาะ เนาะอยู่เลขนั่น
เลขหกตัวก็จดวางไม่แล้วอะ
จดออกใหม่แล้วเนาะ
เอาเลย เอาจะเอาทางตัววะสะ ไอ้จุดไปหกตัวเลยก็ได้สะ
ตัวนี้บ่
ตัวเดียว เขาผ่าเขาผ่าซื้อตัวเดียวหกตัว
อ่าใหม่
หกตัวตัวเดียว
อืม
เออ
หกตัวตัวเดียว
อันนี้ก็เอาอันเลขสามตัวเนาะสามสามห้าแม่นบ่บ่แม่นเลขหกตัวนี่ บ่
เอาไปได้สามสามตัวเลยก็ได้กี่รองอันนี้เออ
ขีดเอาเลยเนาะ
คันสิซื้อเลขหกตัวนะจดอยู่ลุ่มแล้วก็บ่ต้องใส่วันที่
เออ
อืมอืมเลขหกตัวอยู่ที่
เออ
อืม
บัดนี้ เอา
เอาทางรวยด้วยนะเนาะ
สามสองหก
ทางรวยแล้วขอรวยแล้วมันเนี่ยขอรวยไวๆแบบ
อืม ขอรวยเลยเนาะ
สาม
ไปไปธาตุโพนมาได้ติโอ้
ไปบ้าน ขอรวยไวขอรวยไวหลุดบัดไปอันไปเชียงชีหลุดไปเห็น
สามสองหก
สามหกหก
แมงมันอยู่ฮะ
ฮะ
แมงมันจะเป็นเลขอย่างเดียวเนาะ
สามหกหก
เลขมันตะกะแตนมีบ่
<laughs> มันถ้าได้ออกไอ้อันคือว่าเพิ่นสิออกได้บ่แม่นบ่
สามหก หก
อันใด
เอาว่าสิออกเลขชัดทุกตัวนะ
ก็ เก้าหกแปด
คนรวยวังน้ำหุ่นนี่เราได้คนจนก็วังน้ำหวยคือเพิ่นว่าเราได้เนาะ
หกแปด
เอาทุกงวด
สามสองแปด
สาม
เออ
อืม
ไก่กับหน้า
เลขไก่
แปดหกแปด
อ่ะสองตัวไว้
อืม
แปด
นึกหน้าไม่เอาว่าสองหน้า
ตัวหน้าไอ้คู่เลย
เออ
แปด
เอาหกหกหก
เอ้าคือว่าเอาบ่สองแล้วเนาะมันถือกับว่านาคออกแล้วก็แม่นได้โดดสิ
ได้รู้แล้ว
หก
อันนี้หนักยังเคยว่าติ
อืม
หก
มมีหน้าอย่างคู่กับหน้าหน้าบ่
หก
เออ
เออหน้า
มีสองนาค
หน้านั่นหน้า
เป็นห้าปองได้
หน้าน้ำนั้นสามเด้
สิบตันห้าสิบตันเก้าสิบตันหันเอาโลด ปะมันยังบางเทื่อมันบ่ว่านักอยากคู่มันนักน้ำได้อาลอยน้ำได้
สามสามปองว่ะ
อืม
อืม
สองปองคือกันเลยสาม
สาม
สามตัวนะ เป็นห้านะทั้งเบิดนะ
มีอย่างไร
สิบตันห้าสิบตันเก้าสิบตัน
สิบตันห้าสิบตันเก้าสิบตัน
มีแต่ศูนย์ให้ดิโม
อืม
เออ
มักเลยเหรอเมา
<laughs> ตัวได้อันเลขเลข
ไงมันจะออกตัวนี้แหละนะ
แล้วนี่แหละเพิ่นสิบ่ได้นะ
เลขหกตัวนะเป็นยังเลขหกตัวนะ
เอวตัว
ตัวเพิ่นสิได้เพิ่นบ่เอา
อืม
สามสามห้าอะไรก็
จดอยู่นี่ก็ได้เนาะถ่ายเอาเนาะ
เออจดรถจดรถ
ไปฉีกของเราอีกแค่ติเมื่อนั้นได้ว่าแล้วฉีกของเรา
เนาะ
เออมีแต่พวกเจ้าหนีเลย
อืม
แปดห้าหนึ่ง
ฉีกเจ้าหนี้ของเราบ่หาบ่เห็น
ถ้าเขาเงินหายเพิ่นได้แบบนี้ เขาบอกอาหารผูกจ่ายเงินแล้ว
มันเฮงๆแน่ติ
เออ
ยามใดก็ซื้อนำไปเลยบ่เฮงจักเทื่อ
อืม
ตัวนี้อันนี้ห้าพันนี่นะถ่ายเอาอันนี้ เนาะ เอาซิ ศูนย์หก
อ่ะสี่ร้อยล้านในวิทย์ทุกวิทย์ยาก
อันนี้จ้ะ
เออนั่นแหละ
นะเนาะ
เออสองสี่หกเนี่ย
วิทย์ทุกวิทย์ยากย้อนนะ
เออห้าก็ซื้อกันนั่นแหละสี่สี่สามสี่เจ็ดสี่
เฮงๆให้หมู่แน่ติจังหมู่จังซื้อน้ำเรื่อย มายามใดก็บ่ขาด
เอาวะมาเอาเฮงให้วะเอาภูเขาแค่นะ
<laughs>
ภูเขากับอยู่ทั้งแบบนี้ภูแบบแบบว่าสิเอาน้ำกัน
อืม เก่าหาบเครื่องเนาะมื้อนี้มันแดดด
มันสวยเลยบ่อยากเอาออกมา มันสวยแน่เลยบ่เอามา จะขายได้ในหาเป็ด
ยันมันนั่นติยันมันคำติ
มันสิซ่าไปเด้ขายเครื่องแล้วมันขายได้นะมันสิซ่าไป
ยันบ่ได้ขายได้อีกติ ไปไป เฮงเฮง
เฮงเฮง บ่แล้วบ่แล้วสิส่งไปให้อยู่ อยู่เพื่อนบ่
เช้าแล้วเจ็บแขว หึ
จะปวด
เจ็บปวดปวดอยู่ เอากินยากินนี่ยังบ่เช้าบ่ อ่ะยำข้าวยำข้าวเหนียว
แค่น้ำมันละลายเนาะคือได้ฝนตกบ่
บ่บ่ได้ตกแล้วว่าคืนนี่
ฝนตกเนาะ
บ่ยังปวดปวดอยู่ พอเพิ่นไปซื้อยาปวด มาแก้ปวดมาให้
เจ็บจะบอลเลย
เอาไปซื้ออยู่นอกฮะ อันนั้นแล้วดูเลยเบิ่งมันเป็นเขียวอันนั้นน่ะเบิ่งเฮียมาพี่ เบิ่งอ้ามึงดู พุ่นเขียวเพิ่นน่ะบ่ได้มีตัวงาม จักตัวใดเนาะเจ็บเหงือกหั่นแหละ ไปจิ้มเบิ่ง
อืม หอยกึกเหงากึกเหงานะ แค่
เอ้ยตัวนั้นเด็มนั่นเลยติ
ดิบนั่นแหละ
อืม
ยังเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เจ็บ
ฮะ
หนึ่ง
เจ็บหน่อยหนึ่ง
ก็ปวดอยู่เลย
ปวดยังมีอย่างข้ามันไปจัก อย่างข้าทางนอกมันอะไรบางอย่าง
อืมวันนี้
หาจิ้มให้ไหม
มันบริโกนได้
มันบริโกนได้ยันคาดึบแขวดึบอย่างน้ำนั่นแหละหาไม้จิ้มไปสิจิ้มเบิ่งให้ไป
มันบ่มี ช่องนั้นบ่มี
โอ้ยยามใดก็เจ็บแต่แขวพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดมื้อ คืนมาแต่เฮียนเจ็บแขวมา มาย่ำข้าวเหนียวบาทหนึ่งว่า ปะเข่าเลยทำเข่าเลย ว่ากินยาแล้วยังบ่เช้าบ่ ฮะ
อืมอืม
กินยาแล้วก็ยังบ่เช้าอีก
อืม
เฮ็ดได้ฉัน
มันเจ็บนิดนึงเลย
เจ็บหน่อยหนึ่งแด้มันเอาบ่เช้าน่ะเนาะจักคำเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มีแนวใดยาดีก็แนะนำหน่อยเด้อน้องเมื่อวานนี่ก็ไปอูดแขวอยู่ก็ยังบ่เช้าอยู่ เฮ็ดหลายวิธีเด้ ตำผักเทียมใช่บ่น่ะ
嗯，这是中间这。
เอ๋อ ตำเทียมใส่แล้วมันเช้า
咱们
ไปไปซะพี่น้องไว้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันแม่น้องเชื่อเพิ่นก็ออกเมื่อแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ มากินข้าวน้องชายเพิ่นตำถั่วสุกินเนาะเพิ่นมาแต่ตลาด มาแต่ไปส่งน้องเซอร์พุ่นแหละเนาะ อ่ะพบพ่อกันอีกพี่น้องไว้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วลาแล้ว